สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพอแพ็ค MEDIA นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ สำนักงานเอกซาวด์นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ตรงที่จอดรถแห่นะครับ ของซุปเปอร์เจี๊ยบนะครับ ดูครับ ตอนนี้ ผู้สนับสนุน พอแพ็ค MEDIA นะครับ ร้านกระจางอิเล็กทรอนิกส์พี่ลัก แล้วก็โดนัท ธิดา แล้วก็ มอสจิมือเบสพลังอปินะครับ แล้วก็อะไรครับอันนี้เป็น อันนี้อาร์มสตูดิโอนะครับ อันนี้เป็น มือ mix นะครับร้านนีมนะครับ ช่างมุก วันนี้ช่างมุก ช่างมือใหม่นะครับทำตู้แล้วก็ ช่างเอกนะครับ อันนี้มือเก่าครับ งานไม่ค่อยมีเพราะไม่ค่อยอยู่บ้าน มือซอนะครับ มือซอน้องคริสนะครับ น้องคริสอภิสิทธิ์โอ้โห โอ้เยอะเลยครับ เก๋มิวสิกรถแห่ตอนนี้มี3หน่วย คณะเรไรนะครับ อันนี้แล้วก็โอมโอ้โห เยอะนะครับสำหรับ ของติดนะครับ โอ้ยังมีครับ JSL System Professional Light and Sound ช่างโจนะครับ อันนี้ แล้วก็รถแห่ของซุปเปอร์เจี๊ยบนะครับ ก็สีม่วงสดสวยสดใสแบบนี้นะครับ ที่จอดอยู่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับสำนักงานเอกซาวด์ออดิโอนะครับ ว่า เขาทำอะไรอยู่ครับ นะ อันนี้ก็มาถึง สำนักงานเอกซาวด์นะครับ เราจะมาคุยกับเอกซาวด์กัน เป็นไงครับ ช่วงนี้งานเยอะไหมครับเอกซาวด์ วันนี้
กว่าจะมาได้เนาะ
เป็นไงครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>